เวลาแบ่งนะคะ จากการที่นั่งทำเมื่อกี้จนรู้เลยว่าทำยังไงผมมันถึงจะพัน <laughs> ทำไงมันถึงจะไม่พัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้หวี ไอ้เครื่องม้วนอันนู้นไม่ต้องใช้ แต่อันนี้ต้องใช้ นี่นะคะ จับช่อ เอ่อ ถ้าเอาแบบนิ่งๆเลยนะ ประมาณแค่นี้ น้อยๆ เนี่ย น้อยๆ แต่เมื่อกี้ลองดูไอ้ช่ออย่างเงี้ย ใหญ่ๆ มันก็ติดเหมือนกัน ก็คือเดี๋ยวทำให้ดู หน้าประมาณสองช่อสุดท้ายนะ แบ่งประมาณอย่างนี้ อ่า เห็นนะคะ ประมาณนี้นะ ไอ้เครื่องเนี้ย Lhin เปิดขวาไว้อยู่ เปิดตัว อาร์ ไว้อยู่ เห็นไอ้ด้านนี้ไหมคะ กลมๆ ด้านนี้จะต้องอยู่เข้าหาผมเรา เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นะ ปั๊บ อ่ะ Lhin เอาระดับประมาณนี้นะคะ เห็นปะ ด้านนี้จะหันหาทุกคน แต่ด้านที่เป็นกลมๆมันจะหันหา Lhin Lhin ก็บีบลงไปเลย ปึ๊บ เข้าไปแล้ว นี่นะคะ รอให้เขาดัง ปิ๊บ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 สี่ครั้งติดกันแล้วก็ดึงออก เงียบ หยิกมากขอบอก อันนี้เลือกระดับความหยิกอยู่ที่สิบสองเลยนะคะ ก็มันอาจจะเป็นแบบธรรมชาติหรือว่าแบบหยิกรอนใหญ่รอนเล็กอะไรของเขาไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องลองดูครั้งแรก อย่าว่ากัน อ่ะ เหลืออีกสองช่อ อยากบอกว่าถ้ามันพันเนี่ย Lhin ไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไง แต่ Lhin ดึงออกเลย ดึงออกก่อนที่มัน มันพอเริ่มพันเนี่ยมันจะรู้สึกเอง เดี๋ยวทำแบบให้พันให้ดูนะคะ ก็จะ เนี่ยวางแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เนี่ย เหมือน เหมือนไม่ค่อย อ่ะ สมมติว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ ปรากฏไป เนี่ยพันละ อย่างเงี้ยคือพัน เห็นปะ ก็ดึงออก เอาใหม่ แล้วก็มาหวี เหมือนเดิมค่ะ เอาเข้าหาตัว ด้าน อันนี้นะ เอาเข้าหาตัว นี่นะ ปึ๊บ ใส่ไปตรงแง่งสามเหลี่ยมนะคะ จะเห็น จะเห็นสามเหลี่ยมตรงเนี้ย เห็นปะ ให้ใส่เข้าไประหว่างกลาง แล้วก็หนีบ เอาเริ่มหยิกแนวไหนก็หนีบตรงนั้นแหละ อันนี้คือไม่พัน อ่ะ ไหล บึบ เห็นไหมคะ ช่อสุดท้ายแล้วข้อดีของมันก็คือว่าใครที่แบบมีผมคงเคยเจอปัญหาสำหรับใครที่แบบตัดซอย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 มานะคะ แล้วก็ม้วนเองที่บ้านเนี่ยจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้เครื่องแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยหยิบเลยปึ๊บ ไอ้เครื่องแบบนี้นะคะ เวลาม้วนไป อืม แอบเลอ <laughs> เวลาม้วนม้วนไปเนี่ย มันจะ มันจะชอบหลุด มันจะชอบแบบหลุดปลายๆ แต่อันนี้เก็บได้หมดเลย เขาเก็บได้หมด เดี๋ยวจะคลี่ผมให้ดูนะคะ ทำจนเสร็จหมดแล้วแหละ ทั้งหัว อึ๊บ มีอีกไหม ไม่มีแล้ว นี่ทั้งหัวเลย จากไอ้เครื่องนี้ล้วนๆเลย กระจกหล่น <laughs> โอ้ยสว่างเกินจริง อยากบอกว่าไฟอยู่ข้างหน้านะคะ เนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อยากรู้ว่าใช้อันไหน อย่างของ Lhin เนี่ย Lhin ชอบ เอ่อ Lhin ลองแล้ว ระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ย ถ้าคุณจะม้วนผมด้านซ้าย ให้คุณเปิดไปที่ left นะคะ ถ้าคุณอยากได้แนวแบบอย่างเงี้ย น่าจะเป็นม้วนออกนะ คิดว่า แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ม้วนเข้า คุณก็ต้องเปิดเป็น right แต่ถ้าเกิดสมมติข้างนี้ อ่า ก็ใครอยากได้เป็นม้วนออกก็ให้เปิดเป็น right แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะใช้เป็นม้วนเข้าก็ให้เปิดเป็น left นะคะ แต่ของ Lhin เนี่ย ด้านนี้จะเป็น right แล้วก็นี้เป็น left นะคะ ใครก็ อยากจะลองดูก็ได้ คราวนี้เราจะมาดูกัน เห็นไหมคะ นี่คือทำใช้เวลาทำครั้งแรกอาจจะนานหน่อยเพราะไม่ชินเครื่อง เดี๋ยวจะสางให้ดู เราสาง เป็นไงล่ะ หัวสิงโตเลยทีเดียว เนี่ย สังเกตได้ว่าผมนี่มันสั้น เหลือแค่นี้เอง ไอ้เครื่องนี้ก็ม้วนได้จนสุดปลายเลย เย้ และเราก็ผ่านพ้น ช่วงวิกฤตการทำผมยากๆไปอีกครั้งหนึ่ง ก็ลองดูนะคะ เครื่อง Babyliss Pro